ครับ คนที่ชวนผมออกจากบ้านบ่อยๆนั่นเอง
เฮ้ย บ้านก็อยู่แค่นี้นะ ไม่ได้ว่าไปไกล
<laughs> วันนี้พี่เขาชวนไปดูพุงอิง ที่พหลโยธิน
ไกลใช่ไหม
ก็เลยบอกว่าผ่านดีกว่าครับ ไม่ใช่อะไรนะ ไกล
ไกลมาก พนักงานกูนั่งซื้อพนักงานเดินมา
ก็คือถ้าแม่เด็กไม่บอกว่าลืมของก็คือลืมไปเลย แล้วก็อาจจะหายไปเลยโดยที่แบบ รู้ตัวอีกทีก็คือไปสอน ในอาทิตย์ต่อไป <laughs>
ก็เขาเก็บไว้ให้อะ
บอกให้เขาเอาไปฝากที่ล็อบบี้ไว้แต่ว่ายังไม่ไปเอา เพราะมัวแต่นอน นะครับ วันว่างๆของคนปิดเทอมนะครับอย่าเพิ่งอ้าปากด่าผม ผมได้ทำหน้าที่ของผมเต็มที่แล้ว <laughs> ผมงงนะครับเพื่อนผม คือตอนวันนี้อีเวนต์หลักของเรา ก็คือการกินไอติม แต่ก็
แล้วไง
กินข้าวไปแล้ว แล้วก็ยังจะหาชาไข่มุกกินอีก
แล้วไง
ผมงง
โฟนเต๊ะก็ได้
เฮ้ย ชั้น5ผมจะบอกทุกคนอีกครั้งว่าอีเวนต์หลักสำหรับวันนี้ก็คือการกินไอติม
กินอะไรก็ได้
เอาหอคอยค่ะ รถไอติมอยู่ไหนนะ เอาเป็น sticky chewy choc เอาอันนี้ อีเวนต์กินไอติมของเราวันนี้ก็คือสเวนเซ่นนะคะ ที่มีโปรโมชั่น1แถม1 เริ่มวันที่ 23 ถึง 27
อืมใช่
ก็คือวันนี้เป็นวันแรกเราก็เอาเลย ใส่ก่อนได้เปรียบ นี่สเวนเซ่น ไป รอของผมมา ไม่อยากกิน
ก็กินทำไม
เสียดาย <laughs> จริงๆแล้วอันนี้ยังดีกว่าเพราะมันมีช็อกโกแลตไง กินๆมาเถอะ กั้นใจ แล้วกินเข้าไปฮึบ นี่ก็ได้เวลา ต้องไปสอนแล้ว มีภารกิจหนึ่งที่สำคัญที่ต้องไปจัดการก่อน นั่นก็คือ ไปเอาของที่ลืมเอาไว้ แบบที่ลืมมากๆอ่ะ จริงๆอ่ะเนี่ยเป็นคนชอบขับรถมอเตอร์ไซค์มาก เพราะว่าเวลาขับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ เราอยากไปถึงไหนเราก็ไปได้เลย เพราะบางทีถ้าขับรถยนต์รถมันติดใช่ปะ <coughs> ตอนนี้ก็สอนว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ลืมอีกแล้ว ลืม ของที่จำเป็นต้องใช้ก็คือ ถุงใส่ผ้าเปียก หรือก็คือถุงใส่ชุดว่ายน้ำที่เปียกเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาก็คือกลับไปอาบน้ำที่บ้านจบ ตอนนี้ก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ กลับไปอาบน้ำนอนเล่นเกม <laughs> มีงานต้องทำเยอะแยะเลย แต่ว่า โอเค ก็จะพยายามทำให้เสร็จ รวมถึงตัดคลิปด้วย <laughs> โอเค เจอกัน People is calling me ถ้ามีคนตามก็ต้องไป <laughs> ตอนแรกคิดว่าไม่มีนัด ลืมไปแล้วด้วย เพิ่งนึกขึ้นได้เมื่อกี้นะคะ ก็รีบออกจากบ้านเลย แต่งตัวออกจากบ้านเลย อาบน้ำรอไว้แล้ว เฮ้ย เราเป็นคนแบบหอมๆนะเว้ย อาบน้ำอยู่บ้าน โอเค ไป หัวที่ยุ่งขนาดนี้ คนที่หัวยุ่งขนาดนี้คือผมเองครับ ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ ไปตามหาเพื่อนของเรา ที่รออยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ขอชมหน้าอันนี้คนที่เรียกเราออกมานะคะ เกือบจริงๆอ่ะ ลืมไปแล้วด้วยว่าวันนี้มีนัด
ว่าแล้วดีนะ
<laughs> ดีนะที่ทักมาก่อน นัดไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เพราะว่าบอกว่าถ้าจะนัดอ่ะ ให้นัดแต่เนิ่นๆนะ พอวันนี้มาแบบก็อาบน้ำเว้ย พออาบน้ำเสร็จปุ๊บก็แบบ จิบกาแฟอยู่ที่บ้าน <laughs> และทีนี้ พี่ปูทักมา โอ้โห ดีนะ ก็เลยโอเค แต่งตัวออกจบกันรายงาน
นี่
อะไร
สวัสดีค่ะร้านเรานะคะจะเป็นซูชิสองสายพานนะคะ สายพานด้านล่างลูกค้าสามารถหยิบทานได้เลยนะคะ แต่ไม่สามารถนำจานวางคืนบนสายพานได้นะคะ ส่วนสายพานด้านบนนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้จากทางแท็บเล็ตค่ะหนึ่งครั้งจะสั่งได้สูงสุด4ออเดอร์นะคะ ข้างๆนี้นะคะ จะเป็นกระปุกชาเขียวค่ะกรองน้ำร้อนค่ะ สามารถชงทานได้ฟรีนะคะ อันนี้เป็นขวดโชยุค่ะ ซอสหวานค่ะขิงดองค่ะ อันนี้ทานได้ฟรีเหมือนกันค่ะ ต้องการเรียกพนักงานหรือเช็คบิลกดปุ่มสีเหลืองที่หน้าจอได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการรับน้ำเพิ่มหรือว่าน้ำ refill เพิ่มกดเรียกหนูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาหาทันทีเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่ะ หนูสั่ง
เพิ่งรู้
ไม่รู้ว่าเพื่อนไม่เคยกิน
ไม่ยอมแพ้
เราอย่าไปยอมสิ เราเป็นลูกพระเจ้าตากเรื่องอะไรจะยอม
ซิกเล็งตัวไหนไว้
หูหูหูเข้าข้อเข้าข้อ
อ้าวบ๊ายบ
อยู่ได้กดตอนสุดท้ายเปล่า
เออลืม
าย
พอมันงับปุ๊บ
เฮ้ยเมื่อกี้เข้าท่าเลยเข้าท่าคือคอกับขาเห็นป่ะ
อ่า
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยเอาตัวนี้ก็ได้ มันยากอ่ะ
11 ครั้งอ่ะ
ลองดูลองดู
เบลจะใช้ได้11ครั้ง99 บาทอ่ะ ไม่ใช่เพราะว่า
อุ้ยพี่เบล
ถูกแล้ว
ทำไมมันปล่อยวะ
มันยังไม่ถึง
รอ
ผมเหรอ
คีบไงให้มันเป็นอย่างนี้ได้อะ อยู่คีบไงให้มันเป็นอย่างนี้ได้อะ
เออมันเนี่ยแหละ
ไม่ใช่มันเด้งกลับจริง
อันนี้คนอื่นคีบทิ้งไว้หรือว่าอะไร
ว้าว
คุณจะเป็นหนี้ผมได้ยังไงเรา
อยู่คีบมาตอนแรกเหรอ
เออสิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โคตรโหดอะเอาอีกเดี๋ยวป่ะเอาอีกเดี๋ยวป่ะ
อ่ะ
เอาอีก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 
แบ่งด้วยดิอันนี้ขอใบหนึ่ง
คุณมาขอผมง่ายๆอย่างนี้ได้ไงครับเนี่ย
ได้แล้วเนี่ย
ลองดูคอยดูกัน ก็
เอาเลย นิดเดียว
จะโยนออกทางนี้ทำไมแล้ว ไม่ง่ายแล้วพี่ปูเนี่ยไม่ง่ายแล้ว
อืม
ไม่โยนมาฝั่งนี้อ่ะ นี่กิจกรรมของเด็ก3 ขวบเท่านั้น
อันนี้น่ะ <coughs> น่ารักอะ
ใช่ไหม
สะพายข้างๆเงี้ยไปดิสนีย์แลนด์อะคือที่สุดอะ ดิสนีย์แลนด์อะ
อุ้ยมันน่ารักจริง น่ารักมากก็แบบกระเป๋าเป็นซิปด้วยนะ
ใช่
แบบว่า
crossbody
สุดยอดน่ารักฟุบๆไหนนี่กระติบมีนี่
ผมคีบไม่ได้
สติชมีหูด้วยดูดิ
น้องเล่นชิงช้า
อย่างอะไร
น้องเล่นชิงช้า
น้องเล่นจริงจ้าเฉย เออกิจกรรมเด็กอ่อนนะคะ ไหนไหนใครบอกว่าจะกลับบ้าน
เราคุยได้ไหมเราคุยได้ไหม
ไหนใครบอกจะกลับบ้าน เอาอีกแล้วเข้าอีรอบนี้อีกแล้วถ้าออกจากบ้านแล้วก็ต้อง
เราคิดไว้แล้วว่าเราจะกินไอติม
อยู่ให้คุ้ม
เราแค่รอพวกคุณเล่นเกมให้เสร็จก่อน
เขาเรียกว่าอะไรกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
ถูกต้องค่ะ
เป็นแบบนี้ตลอด นะครับ เราไว้ใจคนพวกนี้ไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ย
ไหนๆออกบ้านมาแล้วก็ไปคุ้ม
เดินไปรถกระเป๋าอยู่ป่ะเนี่ย
อยู่
<laughs>
นี่พี่กินช็อกมิ้นท์กันปะ
ไม่กิน รู้เลยว่าตอนที่ช็อกมิ้นท์ไออันเนี้ยมาไม่ใช่ของเราสองคนแน่นอนไม่ใช่เทส
เมื่อก่อนหนูไม่ชอบเพราะว่ามันเหมือนยาสีฟัน แต่พอกินแล้วมันสดชื่นอ่ะแล้วมันไม่ได้นึกถึงยาสีฟันเท่าไหร่แล้วเพราะไม่ได้แปรงรสนี้ละ
ไม่แต่แบบ ด้วยความที่เป็นคนชอบช็อกโกแลตอ่ะ ก็เลยจะแบบ ไม่ชอบอะไรที่มันผสมกับช็อกโกแลตเข้าใจปะ มันไม่ใช่ความรู้สึกที่แบบเอ้ยแม่งเหมือนยาสีฟันแล้วไม่กินแต่แบบ อะไรที่มันมาผสมกับช็อกโกแลตที่ไม่ใช่แค่ช็อกโกแลตเพียวๆอ่ะมันจะดูแปลก
รู้สึกแปลก
อย่างช็อกโกแลตบวกช็อกโกแลตชิพเงี้ยมันโอเคเพราะมันไปด้วยกันนึกออกปะ นั่นเป็นความรู้สึกของคนที่ไม่กินช็อกมิ้นท์ช็อก มิ้นท์ช็อกอะไรประมาณนั้น
เย็น
มันไม่ใช่แค่แบบแค่รู้สึกว่าแบบไอ้แม่งรสชาติยาสีฟันว่ะอะไรมันไม่ใช่เว้ยแต่แบบ ด้วยความที่ถ้าเป็นแบบคนที่ชอบช็อกโกแลตเพียวๆอ่ะก็จะรู้สึกแบบนั้น เสร็จภารกิจแล้วนะคะกำลัง กลับมาถึงบ้านแล้วแล้วก็นี่ไปผ่านการลองลิปสติกมา ได้ลิปสติกสีใหม่กลับบ้านมาด้วย <laughs> โอเคภารกิจของเราวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เราเจอกัน เมื่อมีคนชวนออกจากบ้านเราก็พร้อมออกนะคะ วันนี้โอ้โหใช้ลิปใหม่ด้วยโดนเส้นมาก ลิปสีส้มสุดปี๊ด โอเคเดี๋ยวเราไปรับเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราไปไหน หรือเป็นอะไรที่ทำให้เธอเสียใจไม่นานก็ช้า ทั้งหัวใจก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดีตอนนี้ก็กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ
ฟ้าตกแรงมากเลย ตกจนมองไม่เห็นอะไรเลย เป็นวันที่อากาศเย็นๆเหมาะสำหรับอยู่บ้านสุดๆ ถ้าตกแบบนี้นะหลายพื้นที่ต้องน้ำท่วมแน่เลย
สวัสดีเช้าวันเสาร์ ที่ เปียกปอน เพราะว่าเมื่อวานฝนตกแรงมากแบบมากๆอ่ะ สภาพก็คือเปียก รถเปียกหมด ก็สะอาดประมาณนึง อีจุดๆเนี้ยคือ คอนโดอ่ะเขาทาสี แล้วก็เลอะเบาะ <laughs> แต่พอดีเราก็ไม่ได้เป็นคนซีเรียสขนาดนั้นก็ ช่างมันเถอะ เราก็สอนบ้านแรกเสร็จแล้วนะคะกำลังจะไป ที่ต่อไป ว้าว เกือบจะ10 โมงแล้วนะคะใกล้จะถึงเวลาที่เราจะต้องสอน มาถึงที่หมายแล้วอยู่ในเวลาพอดีพอดีเลย บางทีก็แบบ ไม่ได้อยากเป๊ะขนาดนี้หรอกแต่ว่า เวลามันจำกัด นะคะ ก็สอนเสร็จแล้วนะคะภารกิจของวันนี้ก็ยังดำเนินต่อไป <laughs> วันนี้แบบอากาศค่อนข้างจะโอเคนะแดดไม่ร้อนมาก ขออนุญาตแพ็ค ของ เตรียมตัวออกเดินทาง กลับบ้าน กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วดูสภาพ ทำไมมีหมวก2 ใบเนี่ยเหรอ <laughs> ความลับของผมกับตัน เพราะว่าผม อันนึงมันเปียก ก็เลยต้องเอาอีกอันนึงมาใส่ และกำลังจะเก็บขึ้นบ้าน ทำไมถึงเก็บ2อัน ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ไปพักผ่อนก่อน หลังจากงีบมาก็ กำลังจะไปสอนนะคะ บ้านสุดท้ายของวันนี้ วันนี้แบบเบาๆ เพราะว่ามีคนแคนเซิลไปหลายบ้านอยู่ ก็ไม่เป็นไร เป็นช่วงปิดเทอม มีอะไรทำก็ทำไปก่อน <laughs> แล้วว่างค่อยมาว่ายน้ำ <laughs> โอเค ไปสอนละ คือ ยังไม่ทันได้ออกไปสอนเลย ฝนมันก็เหมือนจะตก เมื่อกี้แดดออก แล้วผู้ปกครองก็โทรมาแคนเซิลเพราะว่าฝั่งที่จะไปสอนฝนตก เราก็เลย เอ้ยแบบ เมื่อกี้ท้องฟ้าสว่างมาก เราก็เลยอ่ะขับออกไปหาอะไรกินก็คือ ได้กับข้าวมาตุน เหมาะสำหรับคนไม่ออกจากบ้านอย่างเราสุดๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านละ <laughs> มืดเกิน ดูดิ
ทุกคนดูดิ หลังจากที่เราขึ้นบ้านมาได้ไม่นานก็ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ดีที่ไม่ต้องออกไปเปียกๆข้างนอก ตกโหดเหมือนโกรธใครมาเลยครับ
ทุกคนดู ข้างหลังดิ นี่ไม่ใช่ลูกค้าเทนะครับ แต่เป็นฝนเท <laughs> ฝนแบบ มาหนักมาก จริงๆก็คิดไว้แล้วแหละว่ามาแน่ แต่ว่าไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ ดูความหนักหน่วงของมัน มันมาทุกวันเลยเวลานี้ ครูสอนว่ายน้ำไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับ โอ้ดูดิ ดูดิ อู้อู้อู้ทำไมอ่ะ แล้วทำไมเรายังไม่ไปอีก <laughs> อ๋อ ลืมของ จะหยิบของ ตอนนี้เราก็อยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว นั่นก็คือลิฟต์ นั่นเอง มันมาเร็วมาก ไม่คิดว่าจะเร็ว ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้ เอานะ อย่างน้อยๆก็ไม่เปียกฝน แต่ก็ไม่ได้เงินกัน <laughs> โอเค น่าจะปิดจบวันอาทิตย์ที่แสน สุขสงบของเราเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายของวีคนี้นะคะ ก็จบ session ที่2ของเรานะคะ อาทิตย์ที่2ในการ ทำ Zaber Zession นะคะ ซึ่งในภายในอาทิตย์นี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ นอกจากการสอนแล้วก็การพบปะเพื่อนๆนะคะ เหมือนเดิมเปี๊ยบ นะคะ ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรพิเศษ นะคะ แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นความทรงจำดีๆของเรานะคะ ซึ่งช่วงปิดเทอมเนี้ยก็ ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรแล้วก็อยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็มาพบกันในอาทิตย์หน้านะคะ สัปดาห์หน้า ว่าจะมีอะไรคืบหน้ากันอีกนะคะสำหรับปิดเทอมนี้นะคะ แล้วพบกันใน section ที่ 3สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย